อยู่ได้ก็คงจะ
ถ้าก็ได้โดนน้ำหนึ่งขันเนี่ยถ้าไม่ตื่นหนึ่งหนึ่งถังเนี่ยถ้าไม่ตื่นก็แสดงว่า
ครับแล้วไม่ตื่นก็โอ้โห ครับ
ขี้เซาเต็มทนเลยนะฮะ
ครับ แล้วก็มีพระอีกสองรูปนะครับ
ครับ
ออกไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าแล้วก็ รูปหนึ่งก็เที่ยวปลุกคนอย่างนี้ครับ
อืม
เที่ยวถึงเวลาก็ปลุกลูกศิษย์ลูกหาปลุกใครต่อใครให้ลุกขึ้นมาบำเพ็ญสมณธรรมแล้วท่านก็ไปนอนต่อ
ครับ
พอออกพรรษาคนอื่นก็ก็ได้สำเร็จกันเยอะแยะตัวท่านเองก็ไม่ได้อะไร อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ทราบท่านก็ทรงตำหนิ อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ถามมานะครับ
ครับ
ว่ามีตัวอย่างบ้างไหม
ก็ในในพุทธพจน์มีที่พูดถึงว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา นี่แหละครับมีอะไรอัตตทัตถังปรัต
อัตนาหิสุดันเตนะอัตนาหิสุดันเตนะ
เถ อัตตาหิสุทันเตนะ
สุดันเตนะ นาทังลัพติทุลพัง
ครับ
หรือว่าตนที่ฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยาก ต้องฝึกตนก่อน ต้องต้องฝึกตนก่อน
ครับ
แล้วก็ฝึกผู้อื่นภายหลังก็ไม่เศร้าหมอง
แต่ไม่ไม่ไม่มีไม่ใช่มีบทแต่ที่บอกอัตตทัตถังปรัตเถนะ
มีครับบทนี้มีครับ
นะหิ อะไรอัตตทัตถังปรัตเถนะ
พระหูนาปิ
พระหุนาปิ
พระพระหุนาปินหาปเย
นะหา นะหาไปเยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ไม่ควรพลาดประโยชน์ตนเพราะประโยชน์ผู้อื่นไม่มาก
ครับ
รู้ประโยชน์ของตนแล้วพึง ทำประโยชน์ของตนให้บริบูรณ์ พึงขวนขวายในประโยชน์ของตน
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไป ปลุกคนอื่นแล้วตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
แต่อันนี้ก็ไม่ใช่สอนให้เห็นแก่ตัวนะฮะ
ครับไม่ใช่ครับเข้าใจ
ไม่ใช่สอนให้เห็นแก่ตัว
ครับ
คือว่าเป็นแต่เพียงว่าทำตนให้ดี แล้วก็ช่วยผู้อื่นให้ดีด้วย
ครับ
ทำนองนั้นนะครับ
ก่อนที่จะหมายความว่า ก่อนที่จะทำให้คนอื่นดีตัวเองต้องดีก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ หรือว่าไปพร้อมๆกัน
ไปพร้อมๆกันก็ได้แต่แต่ถ้าเผื่อว่าฝึกตน
ครับ
ได้แล้วก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ฝึกตนได้แล้วก็จะดียิ่งขึ้น เกี่ยวกับเรื่อง วาจาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับที่พูดตะกี้ว่าไม่ควร ตำหนิ ไม่ควรทำอย่างที่ตำหนิผู้อื่นหรือว่า ไม่ควร กล่าวร้ายกล่าวร้ายผู้อื่นโดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยนะอาจารย์นะครับ
ครับ
มี มีพระพุทธภาษิตในสังยุตตนิกาย พรหมสังยุตอยู่ ตอนหนึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ฟังหรือกับผู้ที่สนใจอยู่มากนะครับ พระพุทธเจ้าท่านท่านตรัสว่าคนที่เกิดมาทุกคน มีขวานติดปากมาด้วย
ครับ
สำหรับ ให้คนผ่านผู้ที่ชอบพูดร้ายหรือพูดชั่วๆไว้เชือดเฉือนตนเอง
ครับ
ไว้เชือดเฉือนตนเอง มีขวานติดปากมาด้วยเพื่อให้คน
นี่ครับ
ชั่วเอาผู้ที่ชอบพูดชั่วๆไว้เชือดเฉือนตนเอง
ครับ
ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรติเตียน หรือว่าติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้นก็เรียกว่าเกลี่ยโทษลงด้วยปาก
ครับ
เขาก็จะไม่ได้รับความสุขเพราะโทษนั้น การแพ้การ พนัน การเสียทรัพย์เพราะแพ้การพนัน สิ้นเนื้อสิ้นตัวก็ยังมีโทษน้อยกว่า การ ทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคต การทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคตคือพระพุทธเจ้านี้ มีโทษมากกว่า
ครับ
มีโทษมากกว่า
เขาได้บอกว่าคนเกิดมาชื่อว่ามีขวานติดปากมาด้วยเนี่ย
ครับ
ภาษาบาลีท่านว่าอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ปุริสัสสะหิชาตัสสะ กุทาลีชายเตมุเข
อ่าใช่ครับ
ยายะฉินทติอัตตานัง พาโลทุพาสิตังพนัง
ครับใช่ครับ
คนเกิดมาชื่อว่ามีขวานเกิดติดปากมาด้วย